สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะ ก็นะครับมี เอฟ ซี หลายคนนะ inbox ผมมาถามเรื่อง เรียนซี่องุ่นนะ วันนี้ผมก็เลยจะมารวบรวมนะครับ ในคลิปนี้เลยนะ เป็นในส่วนของข้อมูลนะครับ เล็กๆน้อยๆนะสำหรับใครที่สนใจนะ หรืออยากจะขายเรียนซี่นะครับ ให้ผมนะ สามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับ โอเคนะ ผมต้องเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะพูด บรรยายไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวจะเอาบังหน้าผมไปเลยแล้วกันนะครับเรียนซี่เนี่ยที่ผมรับนะฮะมันจะไล่ตั้งแต่ เอ่อปีจริงๆอ่ะผมรับเกือบแทบจะทุกพศนะฮะแต่ที่รับจริงๆเนี่ยอายุก็อาจจะต้องประมาณสักสิบปีนะคุณคำนวณได้ง่ายก็ประมาณสักศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดอะไรเงี้ย แต่ผมจะมาพูดในส่วนของที่เป็นรีเจนซี่ที่เขาเรียกกันว่าองุ่นแล้วกันนะครับ นะตัวองุ่นเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยผมไม่แน่ใจหรือหลายคนนะครับมันก็ยังไม่มีข้อสรุปหรอกครับว่าจริงๆเนี่ยรีเจนซี่องุ่นเนี่ยมันเป็นปีอะไรนะฮะรีเจนซี่เนี่ยที่เป็นองุ่นก็จะเป็นปีประมาณสักสี่หกลงไปนะครับคาบเกี่ยวปีสี่เจ็ดนะฮะหลายคนนะครับก็ เดากันไปนะครับว่าสี่เจ็ดเนี่ยจริงๆก็ยังเป็นองุ่นอยู่นะครับแต่เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของป้ายนะครับเนี่ยเนี่ยถ้าคุณดูจากป้ายเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีภาษาอังกฤษนะครับแล้วเดี๋ยวผมให้เทียบกับอีกตัวแล้วกันนะฮะ อ่ะโอเคนะครับตัวซ้ายมือเนี่ยของผู้ชมนะครับก็จะเป็นตัวรีเจนซี่ที่ขายณปัจจุบันนะฮะตัวป้ายเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับด้านขวาเนี่ยจะเป็นรีเจนซี่ที่เขาเรียกว่ารีเจนซี่องุ่นนะครับ นะมันคือจริงๆอ่ะผมก็ต้องบอกว่ามันยังไม่มีข้อสรุปหรอกครับสำหรับตัวไหนที่เป็นองุ่นนะฮะแต่นะครับเขาตอนนี้นะครับที่เล่นหากันก็จะยึดที่ป้ายเป็นหลักนะครับถ้าคุณเห็นป้ายเหมือนทางด้านขวานะครับหรือง่ายๆไม่เหมือนทางด้านซ้ายอ่ะนะครับก็คือเรียนซี่องุ่นนะพศนะครับก็สันนิษฐานได้เลยนะว่าขวดนั้นเนี่ยถ้าเป็นป้ายด้านขวานะครับก็ เอ่อพศนะครับก็จะเป็นปีสี่หกลงไปแน่นอนนะครับเพราะว่าสี่เจ็ดเนี่ยป้ายจะเป็นด้านซ้ายแล้วนะฮะ นะอันนี้ก็ต้องบอกนิดนึงนะครับสำหรับใครที่มีเรียนซี่นะครับและคิดว่าเป็นองุ่นหรือไม่องุ่นเนี่ยนะครับคุณดูป้ายนะฮะถ้าเหมือนด้านขวานะครับก็มาขายผมได้เลยนะฮะ นะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆที่เรียนซี่เนี่ยมันเริ่มที่จะมีราคานะครับก็ เอ่อช่วงประมาณสัก สองสาม สัปดาห์หรือประมาณเดือนเนี่ยผมไม่แน่ใจนะฮะระยะเวลานะครับที่ตัวเรียนซี่เนี่ยมันค่อนข้างตัดขาดตลาดนะฮะ นะครับก็เนื่องด้วยอาจจะด้วย มีมาตรการแบบห้ามซื้อห้ามขายเลยนะฮะมันก็มีการเรื่องของปั่นราคาขึ้นมานะครับมันก็เลยทำให้ราคามันดีดนะฮะก็เลยทำให้ รีเจนซี่ที่เป็นตัวเก่าๆเนี่ยนะครับ ก็ยิ่งดีดราคาขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันหายากนะครับแล้วก็กลายเป็นว่า รีเจนซี่ตัวเก่าเนี่ยแต่เดิมนะครับมันมีราคาอยู่แล้วนะฮะแต่มันไม่ได้มีราคามากนะครับ นะจน คนเริ่มมานิยมนะฮะ จนดันนะครับรีเจนซี่ที่เขาเรียกว่าองุ่นเนี่ยนะครับเป็นของสะสมไปนะครับมันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีดสูงขึ้นมานะครับ นะใครมีนะครับเป็นลังนะ ก็เอามาขายผมได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นะครับก็เป็นลังแบบในรูปนี้เลยนะฮะถ้ามีลังสองลังนะครับผมก็รับซื้อนะฮะรีเจนซี่องุ่นนะผมรับซื้อเรทราคานะครับถ้าเป็นกลมเดี๋ยวผมไล่ก่อนแล้วกันนะครับจริง ตัวขนาดนะครับมันก็จะมีตั้งแต่กั๊กนะครับกั๊กก็คือจะ สิบเจ็ดจุดห้า ซี แอล นะครับส่วนแบนก็จะ สามสิบห้า ซี แอล นะฮะกลมก็จะ เจ็ดสิบ ซี แอล นะครับ ตัวกลมเนี่ยนะฮะผมรับราคานะครับเรทอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะครับ ส่วนเป็นแบนนะฮะแบนเนี่ยผมจะรับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน นะฮะ ส่วนกั๊กนะครับก็จะเริ่มต้นที่ราคา หนึ่งพัน นะครับถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับราคาเรทตามนี้เลยนะครับใครมีนะก็เอามาขายผมได้นะครับนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ นะฮะตัว Regency เนี่ยมันเพิ่งมีราคาไม่นานนี้เองนะครับ นะผมขออีกนิดนึงนะครับสำหรับ Regency เนี่ยถ้าเป็นตัวที่ใหม่นะฮะปีพศตั้งแต่สี่สิบเจ็ดขึ้นไปนะผมก็รับซื้อนะครับ นะใหม่ๆก็รับซื้อแต่ถ้าเป็นปีที่ใหม่มากๆเนี่ยนะครับผมอาจจะไม่ได้รับซื้อนะอย่างเช่นปี สองพันยี่สิบ สองพันสิบเก้า อย่างเงี้ยนะครับที่มันยังมีขายอยู่ในตลาดเนี่ย นะครับผมไม่รับซื้อแต่ชัวร์ๆก็คืออายุนะครับ ประมาณสักสิบปีเนี่ยนะครับผมรับซื้อแน่นอนนะนะครับถ้าใครมีก็เอามาขายผมได้นะครับสำหรับ Regency นะ นะที่เป็นตัวองุ่นที่ผม ทำรีวิวให้ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่ผ่านมานะครับผมก็ชี้แจงเรื่องราคาไปแล้วนะเรทราคาที่รับนะครับปีที่เรียกว่าองุ่นนะครับขออีกทีนะฮะก็จะเริ่มต้นที่ปีสี่สิบหกนะครับไล่ลงมานะสี่สิบหก สี่สิบห้านะครับ นะ ตัวเอ่อ Regency เนี่ยมันผมต้องบอกว่ามันมีหลายรุ่นนะครับพอสมควรเลยประมาณสัก ผมไม่แน่ใจอาจจะมีเยอะกว่านี้นะถ้าปลีกย่อยเนี่ยมันจะแยกไปเยอะกว่านี้นะครับอย่างเช่นนะฮะ ก็ถ้าเก่ากว่านี้นะครับก็จะมีในตัวของ ฝาสั้นนะครับคอยาว นะไม่ว่าจะเป็นกลมหรือกั๊กนะฮะอันนี้ก็จะ detail ละเอียดนิดนึงนะแต่ส่วนมากถ้าคนจะเอามาขายผมนะครับมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นนะ rate ราคาก็ตามที่ผมแจ้งเลยนะครับ นะคลิปนี้ผมก็จะบอกนะครับว่ารีเจนซี่องุ่นเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ปีอะไรนะฮะแล้วก็วิธีการสังเกตเบื้องต้นนะครับสังเกตจากไหนได้บ้างนะครับก็อันดับแรกนะก็สังเกตจากป้ายนะครับ แต่ถ้านะฮะมีความชำนาญแล้วนะครับก็ดูลักษณะของกล่องนะครับขวดรูปทรงนะฮะ ความยาวของฝานะครับซึ่งอันนี้มันก็ยิบย่อยนะครับ ส่วนการดูปีพศนะครับของขวดนะดูจากตรงไหนได้บ้างนะครับโอเคเดี๋ยวผมมีรูปประกอบให้นะครับเดี๋ยว นะฮะโอเคเห็นรูปไหมครับเนี่ยฮะรูปตรงสแตมป์นะฮะวิธีสังเกตง่ายๆก็จะตรงสแตมป์อย่างเช่นขวดนี้นะฮะน่าจะเป็น <coughs> เจ็ดกุมภาสองห้าสามสี่นะครับมันก็จะลางๆเนาะเพราะมันเป็นหมึกนะฮะ ส่วนวิธีดูถัดไปนะครับก็จะดูได้ที่ด้านหลังของขวดนะครับบริเวณด้านหลังของป้ายที่อยู่ด้านหน้านะคุณต้องดูผ่านน้ำเข้าไปนะครับนะอาจจะต้องใช้ไฟสายเอ่อไฟฉายส่องนะครับมันจะตีตัวพศแล้วก็วันที่เดือนไว้ให้นะครับแต่บางขวดก็ไม่มีนะ นะครับผมต้องบอกว่ามันไม่ได้มีทุกขวดนะครับบางขวดก็ไม่มีอย่างเช่นกั๊กเนี่ยนะครับก็จะไม่เห็นเลยนะ อย่างรีเจนซี่ที่เป็นกลมเนี่ยบางขวดมีบางขวดก็จะไม่มีนะครับ ส่วนวิธีสังเกตก็ ถ้าไม่มีที่ป้ายนะครับก็ดูที่สแตมป์ไม่มีที่สแตมป์นะครับหรือมันจางก็ดูที่ขวดแต่ถ้าดูไม่ได้จริงๆเนี่ยนะครับให้ดูลักษณะของขวดนะครับว่าขวดเป็นประมาณยังไงนะอย่างเช่นแบบนี้นะครับก็ คอสั้นฝายาวนะครับก็ตีไปว่าถ้าเป็นองุ่นนะครับสแตมดูสแตมประกอบนะฮะถ้ามีเศษสแตมดูได้นะครับสแตมประมาณนี้นะก็จะประมาณปีสองห้าสามกว่าๆนะครับแต่ถ้าเป็นสแตมรุ่นใหม่ ไม่แน่ใจผมมีรูปไหมนะครับอ่ะเนี่ยนะครับแต่ถ้าเป็นสแตมประมาณโทนเนี้ยสีม่วงสีอะไรประมาณนี้นะครับมันจะประมาณปีสองห้าสี่กว่าๆหรือประมาณสองห้าสามแปด สามเก้าไล่ไปถึงสี่ศูนย์กว่านะครับสแตมก็จะค่อนข้างแตกต่างกันนะครับอันนี้ก็อาจจะอยู่ที่วิธีการสังเกตด้วยนะครับแต่ถ้าใครมีนะครับ ไม่มั่นใจอยากขายเอามาขายผมได้นะครับแต่ผมก็ต้องบอกก่อนว่านะครับใครที่มีรีเจนซี่องุ่นนะเนื่องด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรูปนะอ่ะเห็นไหมครับเนื่องด้วยรีเจนซี่องุ่นนะครับมันค่อนข้างมีอายุนะฮะก็ไม่ต่ำกว่าสิบปีแน่นอนนะที่ไม่ได้ถูกดื่มนะครับดังนั้นเนี่ยตัวฝานะครับมันจะเป็นเกลียวนะพอมันเป็นเกลียวเนี่ยตัวแอลกอฮอล์มันก็จะดันใช่ไหมฮะพอดันบางทีฝาที่มันด้านในมันเป็นโฟมนะมันก็จะเสื่อมไปแล้วก็บางทีมันจะระเหยนะครับ นะแล้วก็อีกอย่างปัญหาคือฝามันจะหลวมนะครับคุณก็ต้องบางทีนะฮะคุณอาจจะต้องบิดนะครับมันก็เลยจะทำให้สแตมแตกนะฮะหรือขาดนะครับปัญหามันคือน้ำมันจะลดนะฮะดังนั้นเนี่ยวิธีเก็บที่ถูกต้องนะครับถ้าคุณพอมีเครื่องมือช่างนิดนึงนะ เอ่ออันที่เขาไว้พันท่อผมไม่แน่ใจว่าคุณแบบเคยเห็นกันหรือเปล่าบางคนอาจจะเคยเห็นนะ นะครับเอาส่วนนั้นนะฮะมาพันท่อ หรือจะเอาซินที่มันเป็นพลาสติกนะที่เขาไว้คุมอาหารนะเอามาครอบไว้ก่อนนะครับแล้วก็เอาเอ่อกาอ่าเขาเรียกอะไรนะ เอ่อที่มันเป็นที่พันท่อครับมาพันอีกรอบหนึ่งก็ทำให้น้ำไม่ระเหยได้นะครับแต่ส่วนมากเนี่ยถ้ามันจนถึงแบบคุณได้มาเนี่ยนะครับ ขนาดประมาณเนี้ยมันก็จะระเหยไปแล้วนะฮะมันก็จะต้องใช้เวลาอีกประมาณหลายปีเหมือนกันมันกว่าจะระเหยไปอีกนะฮะ วิธีที่ป้องกันก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็เป็นวิธีการเก็บอย่างหนึ่งนะแต่ถ้าใครมีนะครับ นะคุณไม่ได้สนใจเลยอาจจะเจอที่ใต้บันไดนะครับก็ รีบติดต่อมาหาผมนะครับติดต่อขายได้เลยนะก่อนที่มันจะระเหยไปมากกว่านี้นะครับเพราะว่า ตัวปริมาณเหล้านะครับ สภาพเหล้านะมันก็เป็นตัวกำหนดราคาเหล้า นะครับให้สูงหรือว่าถูกนะครับดังนั้นก็ถ้าเจอนะฮะไม่ได้ดื่มหรือไม่ได้คิดว่าจะเก็บนะบ้านคุณเลิกดื่มไม่มีใครดื่มเหล้าแล้วเนี่ยก็เอามาขายผมได้นะครับผมรับซื้อรีเจนซี่นะตั้งแต่เก่าจนถึงเอ่อสิบปีนะครับก็รับหมดนะราคาก็ดีมากนะครับ โอเคนะฮะโอเคฮะไหนๆก็ทำคลิปเรื่องรีเจนซี่ไปแล้วก็ฝากไว้อีกนะครับสำหรับรุ่นนี้นะใครมีก็อย่าลืมนึกถึงผมนะครับ นะพ่อคุณเคยมีหรือคุณมาเล่นเน็ตและเห็นผมนะว่ารับซื้อนะก็ติดต่อหาผมได้นะเรทราคานะครับน้ำเต็มๆหน่อยนะครับเกินครึ่งเนี่ยถึงป้ายแดงเกินขึ้นไปอีกนะครับก็เรทราคารับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น เลยนะครับแต่ต้องขออุปกรณ์ครบนิดนึงนะส่วนขวดนะครับเปล่าก็รับนะครับสำหรับรุ่นนี้นะใครมีก็ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็เอ่อเล่าในส่วนที่ นะครับพอจะเป็นข้อมูลให้ ผู้ชมได้ชมนะแล้วก็เป็นข้อมูลว่ารีเจนซี่องุ่นเนี่ยมันดังมายังไงนะครับมันมีที่มาหรือว่าวิธีการดูยังไงนะครับเผื่อใครมีนะฮะก็อย่าลืมนึกถึงผมแล้วเอามาขายผมได้นะครับผมรับซื้อนะไม่ว่าจะเป็นลังหรือขวดเดียวสภาพ ซึมยังไงนะครับก็รับทุกสภาพอย่างที่คุณเห็นนะในรูปเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีแล้วกันนะอ่านะครับแบบ เดี๋ยวขยับนิดนึง อ่านะเห็นไหมฮะอย่างแบบนี้นะครับก็สภาพแบบน้ำลดมากนะฮะ นะก็เอามาขายผมได้นะ มีราคาทุกขวดนะครับ แต่เพียงแค่ว่าขอว่าเหล้าไม่เสียนะครับ ก็รับซื้อทุกขวดแน่นอนนะ ใครมีเยอะก็รับเยอะนะครับ เป็นลังก็รับนะ ก็อย่าลืมนึกถึงผมนะครับ ส่วนใครนะครับที่ชอบหรือว่ามีข้อสงสัยนะ เกี่ยวกับรีเจนซี่หรือการรับซื้ออะไรยังไงของผมนะ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะ เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะฮะ แล้วก็ใครเพิ่งเข้ามานะ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ใครมีเหล้านะครับ ที่เป็นของไทยนะฮะรีเจนซี่แม่โขงเก่าๆนะครับ ก็อย่าลืมนึกถึงผมนะ ติดต่อไลน์ดี เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็คุยกันได้นะ ไปแล้วครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน